สื่อความรู้คดีปกครองชุด สืบเสาะเจาะคดี ตอน กากกัมมันตรังสีมาจากไหน เมื่อรั่วไหล ใครต้องจัดการ เปิดปมเหตุแห่งการฟ้องคดีต่อศาลปกครอง เมื่อปี 2543 คนเก็บของเก่ารายหนึ่ง ได้นำชิ้นส่วนของเครื่องฉายรังสีโคบอลต์ 60 ไปขายให้กับร้านรับซื้อของเก่า ซึ่งคนงานของร้านได้แยกชิ้นส่วนของเครื่องดังกล่าวทำให้สารกัมมันตภาพรังสีรั่วไหล และแพร่กระจายออกมาในปริมาณที่สูง ต่อมาได้มีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าว 3 ราย และมีอาการเจ็บป่วยหรือพิการ จากการได้รับสารกัมมันตภาพรังสีจำนวน 10 ราย รวมทั้งยังมีชาวบ้านละแวกใกล้เคียงในรัศมี 50-100 เมตร ประมาณ 1,600 คน ต้องเฝ้าระวังและตรวจสุขภาพทุก 6 เดือน ครอบครัวของผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บรวม 12 ราย จึงยื่นฟ้องคดีต่อศาลปกครอง โดยฟ้องว่า สำนักงานพลังงานปรมาณูเพื่อสันติ ละเลยต่อหน้าที่ ไม่ดำเนินการตรวจสอบ และควบคุมการจัดเก็บเครื่องฉายรังสีโคบอลต์ 60 ของบริษัทที่นำเข้า และจัดจำหน่ายอุปกรณ์อิเล็กทริก ซึ่งเป็นผู้ครอบครองเครื่องฉายรังสีดังกล่าว ให้อยู่ในเกณฑ์ที่ได้มาตรฐาน ถูกต้องและปลอดภัย จนเป็นเหตุให้มีผู้นำชิ้นส่วนของเครื่องฉายรังสีที่ไม่ได้ใช้แล้ว ไปทำการคัดแยกชิ้นส่วนโลหะ ที่มีสารกัมมันตภาพรังสีผสมอยู่รั่วไหลออกมา จนทำให้เกิดอาการเจ็บป่วย และบางรายถึงขั้นเสียชีวิต เพราะได้รับสารรังสีมากเกินไป จึงขอให้ศาลปกครอง มีคำพิพากษาให้สำนักงานพลังงานปรมาณูเพื่อสันติ ชดใช้ค่าเสียหาย และค่ารักษาพยาบาลที่เกิดขึ้น รวมทั้งรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลที่ต้องรักษาอย่างต่อเนื่อง จนกว่าผู้ฟ้องคดีจะมีสุขภาพอนามัยเป็นปกติ ศาลปกครองได้แสวงหาข้อเท็จจริงจากพยานหลักฐานต่างๆที่เกี่ยวข้องแล้ว เห็นว่า สำนักงานพลังงานปรมาณูเพื่อสันติมีหน้าที่ในการดำเนินการตามกฎหมายว่าด้วยพลังงานปรมาณูเพื่อสันติและกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง โดยการออกกฎ ระเบียบ ข้อบังคับ วางมาตรการและปฏิบัติการ เพื่อควบคุมดูแลเกี่ยวกับการใช้ประโยชน์พลังงานปรมาณู การเก็บรักษาวัสดุกัมมันตภาพรังสี และการจัดการกากกัมมันตภาพรังสี ให้เกิดความปลอดภัยแก่ผู้ใช้และประชาชน เมื่อข้อเท็จจริงในคดีนี้ พบว่าหน่วยงานดังกล่าว ทราบว่าได้มีการจำหน่าย แต่ไม่ได้มีการดำเนินการควบคุม ให้ผู้ครอบครองขออนุญาตจัดเก็บเครื่องฉายรังสีโคบอลต์ 60 ดังกล่าว ไว้ในสถานที่ที่ได้รับอนุญาต ซึ่งจะต้องเป็นสถานที่ที่ปลอดภัย และไม่ได้มีการควบคุมให้มีการปิดเครื่องหมายแสดงบริเวณรังสีให้ถูกต้อง โดยไม่มีคำว่าอันตราย และคำว่า วัสดุกัมมันตรังสี ซึ่งวิญญูชนทั่วไป จะไม่ทำการลักและแกะภาชนะป้องกันรังสีชั้นในออกจนทำให้รังสีแพร่กระจายจึงเป็นการละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัติดังนั้นการที่มีรังสีแกมมาแพร่กระจาย จึงเป็นผลโดยตรงจากการละเลยต่อหน้าที่ของสำนักงานพลังงานปรมาณูเพื่อสันติและเมื่อผู้ฟ้องคดีได้รับความเสียหายจากการละเลยต่อหน้าที่ดังกล่าวจึงถือได้ว่า หน่วยงานเช่นว่านี้กระทำละเมิดศาลปกครองสูงสุดจึงพิพากษายืนตามศาลปกครองชั้นต้นให้สำนักงานพลังงานปรมาณูเพื่อสันติ ชำระค่าสินไหมทดแทนตามสัดส่วนความเสียหายที่ผู้ฟ้องคดีแต่ละรายได้รับและให้สงวนสิทธิ์ที่จะแก้ไขคำพิพากษาในส่วนค่ารักษาพยาบาลในอนาคตที่จะต้องติดตามผลการตรวจเลือดโครโมโซม DNA และบาดแผลของผู้ฟ้องคดีบางรายภายในระยะเวลาไม่เกิน2ปีนับแต่วันที่มีคำพิพากษา